ขอประกาศอีกเรื่องหนึ่งค่ะ วันศุกร์ค่ะ ใครที่อยากมาดูรายการเรานะคะ สดๆค่ะ ลงทะเบียนค่ะ 80 คน เดี๋ยวนี้เรารับตั้ง 80 คน
ครับผม
อาจารย์อ้นอาจารย์มดดำต้องมาด้วยนะจริงๆ
เออ
เดี๋ยวนี้ทุกวันศุกร์ก็จะมีคนทางบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วว่า ใช่
อ๋อ ที่แจ็คบ่นๆน่ะเหรอฮะ
เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ได้บ่นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคือคนเขามาร่วมสนุกกัน
มันสนุ กมันสนุกมากค่ะ
อ๋อ
ใครที่อยากมา
ก็คือ
ครับ
เดี๋ยวไปลงทะเบียนได้ที่เบอร์ 02 664 6074 ต่อ 125 หรือ
โทรอย่างเดียวใช่
อืม
ว่าลงทะเบียน
ไหมหนู Facebook ได้ไหม
ได้ Facebook ได้ค่ะที่
เออ
.com/tmklive นะครับผมเพราะบางทีเนี่ยบางคนอาจจะไม่เล่น
facebook.com/tmklive
Facebook ก็โทรมาได้นะครับย้ำ
ใช่
อืม
อีกทีนะครับถ้ามาเนี่ยก็คืออย่าเกิน4คนนะครับมาเดี่ยวมาคู่มาครอบครัวเนี่ยมาได้เลยห้ามเกิน
ใช่
7:45 ครับผมลงทะเบียน
แต่ว่าต้องเลือกแค่หนึ่งช่องทางเท่านั้นลงทะเบียนแค่หนึ่งช่องทางไม่ใช่เอาหมดทุกช่องทางแล้ว
ครับ
อืม
ก็ไม่ให้คนอื่นได้มันไม่ได้นะคะคุณได้แค่หนึ่งช่องทางเท่านั้นแล้วก็
โอเค
มาลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะโอเค
อ้าวแล้ว 7:45เมื่อกี้คืออะไร
นั่นคือวันที่มารับบัตรแจ็คมันเนี่ยมันประสาทมันไม่
มารับบัตร
ก็คือน่ะ
ดีประสาทมัน
พูดไปเรื่อยอ่ะ7:45โอ
แดก
อืม
้ย
เนี่ยเจอกันวันศุกร์ที่ 8 เมษายน
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับ อ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ย กดไป